โอ๊ยไม่ต้องมาจับตัวฉันเลย หน้าตาก็แบบยี่ทุเรศ นี่จะเอามือสกปรกมาจับตัวฉันอีกเหรอ ฉันอยากจะรู้จริงๆว่าทำไมบอสถึงรับแกเข้ามาทำงานเนี่ย เป็นฉันนะฉันไม่รับหรอกหน้าตาแบบเนี้ย โอ๊ย ค่ะ ได้ค่ะ ได้ค่ะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวแจ้งคุณป้อมให้นะคะเป็นพรุ่งนี้บ่ายสามโมงครึ่งนะคะ ค่ะเรียบร้อยค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ติดต่ออะไรคะ
อ๋อพอดีจะมาสัมภาษณ์งานที่นัดไว้อะครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ อ๋อ ชื่อคุณดีมใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เอ่อทำไมตัวจริงกับในประวัติ มันไม่เหมือนกันเลยอะ ในรูปอะ
คือ
เออช่างมันเถอะ ยังไงตามเข้ามาค่ะ
ครับ
เออล้างมือด้วยนะตอนนี้เชื้อโควิดมันระบาด
อ๋อครับ
บอสคะ คุณดรีมที่นัดสัมภาษณ์งานวันนี้มาแล้วนะคะ
อืมให้เขาเข้ามาเลย
ได้ค่ะนี่ค่ะ อ่ะเข้ามาสิ
สวัสดีครับ
อ่ะนั่งก่อนสิ
ครับ
อืม โปรไฟล์ของคุณก็ ใช้ได้นะ ค่อนข้างดีทีเดียวอ่ะ แล้วได้ไปสมัครงานที่อื่นมาบ้างหรือเปล่าเนี่ย
เอ่อ ไปครับแต่ เขาไม่รับอะครับ
เอ้า ทำไมอ่ะ
คือ ส่วนมากที่เขาไม่รับก็เพราะว่า หน้าตาของผมอะครับ
อืม โอเคผมเข้าใจ แต่บริษัทของผมเนี่ย ไม่ได้เน้นเรื่องหน้าตามาเป็นอันดับแรก เราเน้นที่คุณภาพของคนมากกว่า เอาเป็นว่า ผมรับคุณเข้าทำงานแล้วกัน
อุ้ยจริงเลยครับเอ่อ
อืม
จริงเหรอครับ
ผมว่ามันจะไม่ทันแล้วมั้ง
<laughs> ขอบคุณนะครับขอบคุณมากครับ
ไม่เป็นไรก็พรุ่งนี้คุณก็เริ่มงานได้เลยนะ
ได้ครับผม
แต่อย่าออกให้มันมากล่ะ
อ๋อ <laughs> จะพยายามครับ <laughs> ขอบคุณครับ
โอเค
เออรีบๆจองหน่อยนะวัคซีนน่ะเดี๋ยวจะไม่ทัน
ว้ายอุ๊ย อุ๊ยขอโทษค่ะคุณเปิ้ล
นี่แกเดินยังไงเนี่ยเดินไม่ดูตาม้าตาเรือเลยนะ
เอ่อขอโทษจริงๆค่ะเจ็บตรงไหนหรือเปล่าคะ
โอ๊ยไม่ต้องมาจับตัวฉันเลย หน้าตาก็แบบยี่ทุเรศ ยังจะเอามือสกปรกมาจับตัวฉันอีกเหรอ ฉันอยากจะรู้จริงๆว่าทำไมบอสถึงรับแกเข้ามาทำงานเนี่ย เป็นฉันนะฉันไม่รับหรอกหน้าตาแบบเนี้ย โอ๊ย เห็นตั้งแต่แรกอะก็ไม่ถูกชะตาละ
มีอะไรกันเหรอคะคุณเปิ้ล
อ๋อ ก็เพื่อนเธอคนนี้สิเดินมาชนฉัน หัดสั่งสอนเพื่อนเธอบ้างนะ ดูสิทำฉันหงุดหงิดแต่เช้าเลยโอ๊ยเบื่อ
ไม่เป็นไรนะแก
อืมไม่เป็นไรหรอก
อย่าไปถือสาคุณเปิ้ลเขาเลย เขาก็เป็นคนแบบนี้แหละ คนทั้งบริษัทเขาก็รู้ว่าคุณเปิ้ลน่ะบ้าอำนาจ ถือว่าตัวเองอ่ะเป็นเลขาบอส
โป๋ ฉันถามจริงเหอะ แกไม่อายเหรอวะ ที่มีเพื่อนหน้าตาแบบฉันอะ
โอ๊ย จะอายทำไมล่ะ ฉันไม่ได้คบคนที่หน้าตานะแก แค่นิสัยดีอ่ะ ก็คบกันได้แล้ว
อืมขอบใจนะ
อืมไปะ เข้าบริษัทกันเถอะ แกก็ไม่ต้องคิดมากหรอก
อืม
อ้าว พี่โอ
เอ้าโป๋
พี่โอกลับมาจากสาขาใหญ่ตั้งแต่เมื่อไหร่คะเนี่ย
กลับมาแล้วแหละเนี่ยอยู่สาขาใหญ่ตั้งหลายเดือนเนี่ยงานเยอะมากเลย
เอานะพี่ก็ประสบการณ์ละค่ะ เออ นี่ดีมค่ะ เป็นพนักงานใหม่ของที่นี่ค่ะพี่โอ
อ๋อสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเออ พี่ใช่พี่โอที่จบจากมกรุงเทพคณะบริหารปะคะ
อ๋อใช่ครับเอ๊ะพี่ก็ว่าคุ้นหน้าน้องอยู่เหมือนกันนะ
พี่โอจริงๆด้วยอ่ะหนูหนูดีมเองเป็นรุ่นน้องในคณะพี่ไง ที่ตอนรับน้องพี่เอาแป้งทาหนูอะ
อ๋อจำได้แล้วโหโลกกลมเหมือนกันนะเนี่ยถึงว่าในหน้าคุ้นเหมือนกันนะเนี่ยเราอะ
ค่ะยินดีที่ได้เจอกันอีกนะคะ
ยินดีเช่นกันนะครับ เออโป๋
ค่ะ
เดี๋ยวพี่ว่าปรึกษาเรื่องงานหน่อยอะเดี๋ยวโป๋ไปพบพี่ที่ห้องหน่อยนะ
ได้ค่ะ
โอเคงั้นเดี๋ยวพี่ไปทำงานก่อนนะ
ค่ะ
สวัสดีนะครับ
สวัสดีค่ะ
ดีม ดีม แก
ฮะฮะว่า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 
งั้นแยกกันตรงนี้นะ เดี๋ยวฉันไปหาพี่โอก่อน
อ๋อเออไปดิ
อืมๆบ๊ายบาย
ไม่ เฮ้ย ไม่อยากจะเชื่อเลยอะ ว่าเราจะได้เจอผู้ชายในฝันของเราที่นี่ อุ้ยพี่โอสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับดีมอ้าวแล้วนี่ รอใครอะ
หืมจะยืนรอใครล่ะก็รอพี่โอนั่นแหละ เขินจังเลยอ่ะรอไอ้โป๋นะคะ
อ๋อเหรออืม
เออพี่โอคะ
หึ
นี่ค่ะ พอดีกลับบ้านมาค่ะก็เลยซื้อขนมมาฝากพี่โอเอาไปทานนะคะ
โอ้โห กล่องใหญ่จังเลยอะเฮ้ย ขอบใจมากนะ
อุ๊ย เอามือแตะไหล่เราด้วยอ่ะ จะทำอะไรหรือเปล่าเนี่ยอุ๊ยหรือว่าจะจูบเรา
ดีม ดีม
คะ
เป็นไรวะเนี่ย
อ๋อ พอดีคิดอะไรเรื่อยเปื่อยอะค่ะพี่
อ๋อ เฮ้ยของฝากอะขอบใจนะงั้นเดี๋ยวพี่ประกาศแล้วกัน
ค่ะ
โอ้
ทานเยอะๆนะครับพี่
ของกล่องใหญ่จัง
เฮ้ยนี่มองอะไรอ่ะ
ก็มองผู้ชมว้าวโอ้โหชมพูเลยนะคะอุ๊ยคุณเปิ้ล
จะตกใจอะไรฮะฉันต้องตกใจหน้าเธอมากกว่า แล้วเนี่ยมาทำอะไรไม่ไปทำงานฮะ
เดี๋ยวจะขึ้นไปแล้วค่ะ
คิดจะจีบผู้ชายเหรอ นี่จะบอกอะไรให้นะ คิดจะจีบผู้ชายเนี่ย มันก็ต้องดูสารรูป ดูหนังหน้าตัวเองด้วยนะว่ามันเหมาะสมที่จะจีบเขาไหม น่าสมเพช ไปไปทำงานไป
ค่ะ
ดูตัวเอง
หอม
อืม ดีม
เอ้า สวัสดีค่ะพี่โอมีอะไรรับใช้คะ
คือ พี่ไม่จะบอกอะ
อย่าบอกนะว่าแค่ขนมในวันนั้นน่ะพี่โอเขาจะบอกชอบเรา เรื่องอะไรคะ
คือพี่ชอบ พี่ พี่ชอบโป๋เขาอะ
แล้ว ยังไงล่ะคะ
คืออย่างนี้ดีมคือพี่เห็นดีมกับโป๋สนิทกันน่ะแต่ว่าพี่ไม่กล้าพูดตรงๆอ่ะ ยังไงเนี่ยดีมช่วยเป็นพ่อสื่อให้พี่หน่อยได้ไหมอ่ะนะ
ทำไม พี่โอถึงชอบโปะล่ะคะ
อ๋อก็ โป๋ทั้งสวย น่ารักแล้วก็ นิสัยดีมากเลยนะแต่ว่า พี่ไม่กล้าพูดตรงๆอ่ะโป๋ก็เลยไม่รู้อ่ะ ยังไงเนี่ย ดีมช่วยพี่หน่อยนะนะ
เจ็บมาก อกหักดังป๊อ จะลองบอกให้นะคะแต่ว่า คือ ถ้าพี่โอชอบโปจริงๆเนี่ยพี่โอก็บอกโปไปตรงๆเลย โปมันเป็นคนชอบคนพูดตรงๆอะค่ะ
หรอ พูดตรงๆเลยเหรอ โอเคงั้นเดี๋ยวพี่จะลองคิดดูนะแต่ว่า ระหว่างนี้ดีมก็ช่วยพูดเกริ่นๆให้พี่หน่อยแล้วกันนะนะ
จะพยายามครับ
ขอบใจมากนะ
แก
ฮะ ว่าไง
นี่แกเป็นไรอ่ะ แกร้องไห้เหรอ ใครทำอะไรแกอ่ะ หรือว่า แกโดนพี่เปิ้ลว่ามาเหรอ
โอ้ยเปล่าไม่ใช่คือ ฝุ่นมันเข้าตา อืม
อ๋อ อืม นี่ ฉันมีอะไรมาให้เธอชิมด้วย นี่ไง
เดี๋ยวนะ นี่มันขนมที่เราให้พี่โอไปนี่เออ เธอไปเอาขนมนี้มาจากไหนอ๋อ
อ๋อ พี่โอเขาเอามาให้โป๋อ่ะ นี่โป๋ยังไม่ได้ชิมเลยนะ ก็กะว่าจะเอามาให้ดีมช่วยชิมนี่แหละ จะว่าไปนะ พี่โอเขาก็เป็นคนดีเหมือนกันเนาะ ดีม ดีม
ฮะหืม
เนี่ยชิมเป้า
ว้ายฉันอิ่มแล้วอ่ะแกแบบกินมาเยอะอ่ะแกกินเลยเดี๋ยว ฉันขอตัวก่อนนะ
เอ้า ไม่ชิมหรอ อะไรของเขาอะ
อ๋อก็ โป๋ทั้งสวย น่ารักแล้วก็ นิสัยดีมากเลยนะ
อ๋อ พี่โอเขาเอามาให้โป๋อะนี่โป๋ยังไม่ได้ชิมเลยนะ ก็กะว่าจะเอามาให้ดีมช่วยชิมนี่แหละ จะว่าไปนะ พี่โอเขาก็เป็นคนดีเหมือนกันเนาะ
ฮัลโหลเจ๊ อ๋อ ได้ดิ อืม โอเคเดี๋ยวเจอกัน จ้ะ
ไฮ กระเทย อุ้ย อ่ะนิ่งนิ่งเป็นอะไรอีกล่ะ
นี่เจ๊เป็นเจ๊จะจะรู้สึกไงวะ ถ้าคนที่เราชอบอะ ไปชอบเพื่อนสนิทเรา
อืมรู้สึกยังไงอะเหรอ ก็คงรู้สึกเจ็บอะ เพราะว่าเรารักกันทั้งคู่ใช่ไหมล่ะ แต่ถ้าเป็นเจนะ จะจะแย่งมาเป็นของเจให้ได้เลยเลิศไหม
เหมือนเดิม
<laughs> อะ อย่าบอกนะว่าไปแอบชอบใครเขาอะ อืมลูกสาวนี่ถ้าเราชอบใครนะเราก็พูดไปตรงๆเลยไม่ต้องสนใจว่าคำตอบมันจะเป็นยังไงเพราะว่าเราเนี่ยได้พูดความในใจออกไปแล้ว
นี่เจ๊แกดูหนังหน้าฉันด้วย หนังหน้าแบบฉันเนี่ยจะไปสารภาพรักใครได้คะ
นี่ไอ้หน้าตาพังๆของแกเนี่ยนะเจ๊น่ะมีตัวช่วย แต่ว่า ดูเจ๊ เห็นอะไรที่เจ๊ไหม
เห็น
เห็นอะไรเหรอ
เห็นความบวมไงเจ๊นี่มีผู้ชายมาหลายคนเหรอ
จะบ้าหรือไงแหมฉันก็บวมของฉันนี้มาตั้งนานละนี่แกไม่เห็นเหรอว่าฉันเนี่ย ใสขึ้นเห็นไหมดูผิวฉันสิแกก็รู้นี่เมื่อก่อนฉันน่ะเป็นยังไงหน้าไม่เนียนไม่ผ่องแบบนี้นะ
อืมก็จริงว่ะ
นี่อาหารเสริมวีด้านี่ไงที่เจ๊กินอยู่นี่เห็นไหมเมื่อก่อนน่ะแกก็เห็นอยู่ว่าหน้าเจ๊เนี่ยเป็นยังไง เดี๋ยวนี้เป็นไงเนียนผ่องเลยไหมล่ะ
อือหือนี่ผ่องแล้วเหรอเจ๊
เออหนานิดหนึ่งก็ค่อยๆนั่นแหละแหม
เดี๋ยวนะเจ๊ มันกินได้จริงเหรอ ฉันคิดว่ามันกินได้เฉพาะผู้หญิงนะเนี่ย
จะบ้าไงวีด้าเนี่ยผู้หญิงผู้ชายก็กินได้หมดนั่นแหละผู้หญิงอย่างแกเนี่ยก็กินได้ อืมนี่ว่าเนี่ยฉันน่ะเอามาเผื่อแกด้วย กินให้หมดเลยนะ
อือหือเหมือนรู้ทั
อืมกินแล้วจะได้เป๊ะปังไงล่ะ
น มีแบบซองด้วยเหรอ
<laughs> ใช่แล้วนี่นะวีด้าเนี่ยนะเป็นสารสกัดจากธรรมชาติด้วยนะแก แล้วก็มีอย.หาซื้อได้ง่ายอืมนี่นะพอแกกินแล้วก็เป๊ะปังนะแกก็ไปบอกรักคนที่แกชอบไง
เดี๋ยวนะเจ๊
อะไร
มึงกินมาแล้วเหรอ
โอ้ยอันนี้ของฉันแหม ทำเป็นเดี๋ยวไม่ให้ซะเลย
อ้าวเราเล่นค่ะ ขอบใจนะจ๊ะ
<laughs> จ้ารับรองเห็นผล
พี่โอคะ
อ้าวดีมโอ้โหหายหน้าหายตาไปเลยอะไม่เห็นเลยเฮ้ย ทำอะไรมาเนี่ยดูดีขึ้นนะหล่อขึ้นเยอะเลยอะเราอะ
ขอบคุณนะคะเอ่อ พี่โอคะคือ
อืม
ดีมีเรื่องอยากจะบอกพี่โออะค่ะ
ได้ดิเรื่องอะไรอะ
เอ่อ คือว่า
ถ้าเราชอบใครนะเราก็พูดไปตรงๆเลยไม่ต้องสนใจว่าคำตอบมันจะเป็นยังไงเพราะว่าเราเนี่ยได้พูดความในใจออกไปแล้ว
ว่าไงดีม
เอ่อ คือดีม ชอบ
ดิม
อ้าวโป๋ ทำไมมาด้วยกันนะคะ
อ๋อ ก็พี่โอแวะไปรับเรามา
ไปรับเหรอ
อืม
คือ พี่ลืมบอกดีมเลยนะว่า พี่กับโป๋ว่าเราเป็นแฟนกันแล้วนะ
เป็นแฟนเหรอคะ
ใช่ก็วันนั้นไงที่พี่ปรึกษาดีมอ่ะ แล้วดีมก็แนะนำให้พี่บอกไปตรงๆอ่ะ พี่ก็เลยรวบรวมความกล้าแล้วก็ บอกโป๋ไปตรงๆอ่ะ พอพี่บอกไปอ่ะโป๋ก็เลยยอมคบกับพี่อ่ะ พี่ขอบใจดีมากนะที่บอกพี่วันนั้นน่ะ
นี่แกรู้ป่ะ ตอนที่พี่โอเข้ามาบอกฉันนะ เขาตัวสั่นมากเลยอะแก แต่แกอะใจร้ายมากเลยนะ ที่ไม่บอกฉันก่อนอะว่าพี่โอมาคุยเรื่องนี้กับแก
คือ ฉันก็ กะจะบอกแกอย่างนั้นเหมือนกันนั่นแหละ
เออเห็นเมื่อกี้ดีบอกว่าดีมชอบชอบดีมชอบอะไรอ่ะ
อ๋อคือ รถค่ะ ชอบรถพี่โอมากเลยนะคะคือรถพี่โอเนี่ยโอ้ยสวยมากเลยค่ะ
อ๋อ
คืออยากได้สักคันนึงอะค่ะ
โอ้ยจริงเหรอเฮ้ยได้เลยเพื่อนพี่เนี่ยขายรถอยู่หลายคนนะถ้ายังไงถ้าดีมอยากได้เนี่ยเดี๋ยวพี่แนะนำให้
ขอบ
เอองั้นเดี๋ยวพี่ไปก่อนนะ
เจอกันนะแก
อย่าโทษตัวเองที่เรามาสายไป ให้คิดซะว่า บางทีการที่เราเห็นคนที่เรารักมีความสุข มันก็น่าจะดีที่สุดแล้ว ชีวิตเราอาจจะไม่ได้ถูกกำหนดมาในรูปแบบนี้ สักวันคงจะมีใครสักคนที่เขาจะเป็นคู่ของเราจริงๆ
ขอโทษนะคะ
ครับ
หนูขอไลน์หน่อยได้ไหมคะ
เอาจริงๆการที่เราเปลี่ยนแปลงตัวเองแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะ ขอโทษนะครับ ผมมีแฟนแล้ว แต่ต้องไม่ใช่แบบนี้ปะวะ